สวัสดีครับ วันนี้ตาอวบทำไปเรื่อย ตาอวบทำไปเรื่อย วันนี้ตาอวบจะทำ ไส้เตาครับ ไส้ทำความร้อนของเตา ท่อทำความร้อนหรือท่อระบายความร้อนของเตาเผาถ่านครับ ของตาอวบมันขาดเมื่อเช้านี้ ไว้ออกติก นะครับตูดถังอยู่ประมาณนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงใส่เชื้อเพลิงมัน ใส่ฟืนอะท่อนเล็กๆอะที่เราหย่อนลงข้างล่างมันใส่เนี่ย ทำให้เกิดความร้อนในนี้ แล้วความร้อนก็กระจายออกมามาไหม้ไม้ที่อยู่ข้างนอกไล่ จะไล่ให้มันคายแก๊สนะครับ เขาเรียกเตาอันนี้ เขาเรียกเตาซุปเปอร์ซันมา ว่าจะเจาะสัก2 หุนครึ่งสัก หลายๆรู โอ้ยควันขึ้นเลยครับเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยเจาะแบบเนี้ย เจาะให้รอบเลยครับ เจาะให้รอบท่อนี้เลย เนี่ยรูประมาณ3 หุนครับ รูนี้3 หุน เจาะให้รอบเลยครับ รอบท่อนี้กี่รูก็ได้ให้รอบเลยครับเจาะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ นะครับ ก็แบบนี้ เนี่ยครับก็ประมาณนี้แหละตะแกรง เตาอะ ต้องออกให้ดี ออกไม่ดี หลุดหมด ท่อนี้ยังไม่แตกยังไม่รั่วครับตัวนี้หลุดหมด เหมือนอันนั้นก็เหมือนกันหลุดหมดครับเหลือ2ซี่เอง ประมาณนี้ เนี่ยครับเราก็เอา เหล็กมาดามหาศูนย์กลางมันเรียบร้อยแล้วครับ แต่มันคงไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่หรอกเพราะว่าปากถังมันไม่กลมเหมือนเดิมแล้ว เราเอาให้ใกล้เคียงที่สุด มันก็ไม่ทำ ง่ายเท่าไหร่หรอกครับก็ต้องทำยากหน่อยนึง แต่ผมเชื่อว่าทุกท่านคงทำได้ครับ ทุกคนทำได้ครับเนี่ย มันทำไม่ยากหรอก แต่ทำให้มันดีอะทำยากครับ แล้วเราก็กลับออกเลย
ต้องเอากระดานดำแล้วสอนแล้วเนี่ย ลงมาชี้ในกระดานดำอย่างนี้เลย รู้ไหม กระดานอะไร
ปืด
ยังสอง
นี่ครับ คลิปนี้ก็ พอประมาณนี้ครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมต้าเผาได้เลย การประกอบเตาเผาถ่าน ซุปเปอร์ซันแบบไร้ควัน ของตาอวบทำไปเรื่อย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ตาอวบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ